เรียกว่าขาดไม่ได้จริงๆนะคะ ล่าสุดถอยมาให้ตัวเองกับที่บ้านเพิ่มอีกสามตลับจ้า ดาวมีปัญหาหน้ามันนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง ชอบขึ้นผื่นแดงจากภูมิแพ้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นปื้นๆ แล้วก็ใต้ตาคล้ำด้วย แป้งพับตัวนี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากจริงๆ เพราะว่าบางเบา แต่ว่าปกปิดได้เนียนกริบค่ะ น้องคือแป้ง Aura Bright นะคะ จากแบรนด์ IPolly เป็นของดีที่อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ พับที่ให้มานะคะ นุ่มไม่บาดผิวแล้วก็แยกชั้นกับแป้งเพื่อความสะอาด เดี๋ยวมาดูน้องปกปิดรูขุมขนข้างแก้มกันค่ะ เนียนกริบค่ะ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีนะคะ ที่ทำให้อนูแป้งมีความละเอียดไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็เกาะติดผิวได้ดีค่ะ เรียกได้ว่ากลืนกับผิวของเราไปเลยนะคะ ตกบ่ายซับหน้าเบาๆ ผิวก็กลับมาบลิงเหมือนเดิมแล้วค่ะ หลังลงแป้งเสร็จนะคะ เนียนกริบค่ะ แต่ว่าบางเบาสบายผิวมาก รู้สึกแบบเหมือนทาแป้งเด็กจริงๆค่ะทุกคน น้องมีเลือกถึงสามเฉดสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสวอตให้ดูกันเลย เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Bright สำหรับผิวขาว เบอร์ ศูนย์สอง Natural สำหรับผิวสองสี ส่วนเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ คือ Warm Beige สำหรับผิวสีแทนค่ะ เนียนกลืนไปกับผิวไม่ดูงิ้วไม่ดูเทานะคะ ที่สำคัญเช็คสถานะเลขจดแจ้งแล้วก็ยังขึ้นว่าคงอยู่นะคะ มีเลขจดแจ้งตามนี้เลยนะ นอกจากน้องจะให้ผลทาง cosmetic ได้ดีนะคะ ยังมีส่วนผสมของสารบำรุงผิวแล้วก็สารกันแดดนะคะ อย่างเช่นไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ ดอกคาโมไมล์ แล้วก็คอลลาเจนจากพืช ทำให้หลังทาแล้วผิวของเราดูฉ่ำไม่แห้งกร้านนะคะ เป็นแป้งที่ซื้อแล้วคุ้มนะคะ เพราะว่าสามารถเอามาใช้ได้หลายโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแต่งลุคใสๆนะคะ โชว์งานผิวแบบนี้นะคะ ผิวฉ่ำดูเป็นธรรมชาติขึ้นอยู่กับครีมกันแดดของทุกคนด้วยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้รองพื้นเพิ่มเลยนะ แล้วก็งานแบบทางการนะคะ ต้องการผิวเป๊ะปังดูเนี้ยบดูเนียนกริบนะคะ ก็สามารถใช้ได้ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้รองพื้นเพิ่มเหมือนกัน คือรองพื้นมีในส่วนผสมของแป้งแล้วนะคะ ผิวที่ออกมานะคะ จะมีความ dewy หรือความฉ่ำน้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับตอนที่เราบำรุงผิว ตอนที่เราลงเซรั่มนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเนื้อของกันแดดด้วยค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นกันแดดตัวไหนนะคะ ใช้คู่กับแป้งตัวนี้ยอมรับเลยว่า finish look ออกมาดูเนียนใสเป็นธรรมชาติทุกลุคจริงๆ ถ้าฟังแล้วอยากเนียนใสไปกับ IPolly นะคะ ตามพิกัดใต้คอมเมนต์ไปได้เลยจ้า